ถือครับ ถือแล้ว ปลานิลใส่สวยครับ มาแล้ว โอ้ ใส่ใหญ่เลยตัวนี้
ขึ้นแล้วข้างฝั่ง อยู่หัวงาปานปะเห็นบ่พุ่น เห็นบ่พุ่นข้างฝั่งพุ่นเห็นบ่ ข้างฝั่งพุ่น พุ่นพุ่นลอยอยู่ข้างฝั่งเลยข้างฝั่งเลยเนี่ยไป
ติดฝั่งเลยบ่
เออติดฝั่งเลยเลยไปพุ่นพุ่นเวียนอยู่พุ่นเห็นไหมเห็นไหม เห็นบ่เห็น
บ่เห็น
ลงมาอีกแล้วโอ้ยเว้ย
ใช่ปลาวะ
เฮ้ย
พูดไป
ไปพูด ไปพูดแล้วน้ำมันเก่ามันพูด
ติดฝั่งหมดเลยบ่โตซ้ำไหนกันเนี่ยนี่ ถือครับ ถือแล้ว ปลานิลใส่สวยครับ มาแล้ว โอ้ ใส่ใหญ่เลยตัวนี้ ตัวแรกของเฮามาแล้วครับ นี่ เกือบโลครับผม ไปตามกันต่อเลยครับ ปลานิลครับปลานิล บ่ถือครับบ่ถือ สี่ห้าโตเลยของหันนี่ รุ่นเกือบฝ่ามือ ไปหาเจ้าตัวนึง กำลังแล่นขึ้นไป มันนอนอยู่พื้นหนู ถือครับ ถือแล้วถือแล้ว ของงาวเผาน้ำ ถือแล้วครับถือแล้ว ฮะ ยิงเลย เขาบอมของ ถือวะ ยังมันของ รุดแล้วรุดแล้ว มาแล้วครับ แม่ครึ่งโลครับผม นี่แต้มที่สองของเฮามาแล้วครับ นี่เลยครับ เกือบบ่ถือครับผม ไปตามแต้มที่3กันเลยครับ ใส่
นั่นเห็นสายไหมครับเห็นสายไหม สายครับสายอยู่ปลายหางครับ จึ๊บครับ
ถือครับ โอ้ยมิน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 เฝ้าดึงเอี้ยเฝ้าดึงถึงมินแห้ง ถึงมินถึงมิน ถือสันหลังหน่อยเดียวมาซ้ำมาซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว เย็นที่ ค่อยๆสาเยอะๆอัน
เดี๋ยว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  เอาเด้อเดี๋ยวเตรียมตัวซ้ำเด้อ
ปลานอนตื่นเลย
เอายิง ถือว่า
น่าจะ
บ่ถือ
เดี๋ยวไม่ถือครับ ถือครับดึงขึ้นมาเลยครับโอ้ย
เฮ้ย งาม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  บ่ไอ้ที่ว่างามมันพันกันได้งาม <laughs> เพื่ออีหยัง
บ่เอาลงไปเพราะไอ้ยิ่งมือถือแต่เอาไปพันกันนะ
เอาไปพันไว้เออว่ะ
พันไว้
พันตัวไว้เลยเนาะ
ไม่จำเป็นต้องไม่ต้องจำเป็นยิ่งให้มันถึงนะ
นั่น
นั่นครับผมขาดครับ
นี่ ใส่นี่ครับ ใส่ฝ่ามือครับผม สวยสวย ไปตามกันต่อเลยครับ ละ เบิกขอยิง ใช่ล่ะ
นั่นเฟืองนะ
บ่เผืองนี่ก็มีตัวใหญ่กว่าตัวนั้น เออ นี่อยู่นี่ อยู่นี่ว่านี่ ขอแนมสอดมาเอาตัวเห็นก่อน ปาดเลือกแห้ง บัทึกซ้ำมึงยิงยิง นั่นดิ บ่หันเห็นตัวใหญ่
ตัวน้อย
เออยิงเลยทางมันหน่อยยิง เออบ่ถึกนี่เดี๋ยวเห็นตัวใหญ่แล้วผมมาแล้วผมเห็น เลือกพะโล้เว้ย นั่นอีกตัวหนึ่งนั่นอยู่ข้างกันต่อด่ากันอยู่เห็นบ่ ยิงพร้อมกันเบิ่งน่ะ เดี๋ยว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 ถ่ายไว้เจ้ายิงตัวเทิงเด้อขอยิงตัวล่าง โอ้ยเอาเบิ่งเจ้าสอดสองเลย นั่นแหละยิงตัวหน้า เออถือตัวหนึ่ง ใช่ละตัวนั้นไม่ใช่ละ
ไปทางหน้าเนี่ย
บ่ย้อนมาหนีอยู่หันนี่ ใช่ปะ โอ้บ่หน่อยเด้อ ปลาใส่งามเลย นี่ เทียนยาเพิ่นยิงครับ ตัวงามๆอยู่ ไปตามต่อเบิ่งพออีกบ่
บอกแม่อันนั้นกระเด็กกระเด็กนั่น
ปลาแนมยากไง เห็นละเห็นละ ตัวน้อยๆเนี่ย ถือครับถือ โถโถโถ ตัวน้อยๆแต่บ่ธรรมดาเว้ย ถือจังไดวะนี่ โห ถืกหาง บ่น้อยเด้อ นี่ครับผม เซียนยาเอิ้นมายิงครับ ปลามันลึก ไปตามกันต่อเลยครับ ถืกครับ ตัวเดียว ตัวเดียว ลึกแฮง อยู่เผืองเลย ปลานอนเผืองครับผม ใส่งามครับ ใส่งาม นี่ ใส่นี้เลยครับ ใส่ฝ่ามือครับ งาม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  ว่าหันนี่เซียนยาเอิ้นไปยิงนำบุญเนาะครับ พากันยิงยังไงก็ยิงบ่ถืกครับ มันลึก ผมก็เลยลองหันมาเบิ่งฝั่งนี้เบิ่งครับ มีเสย พุ้นครับเซียนยา ไปตามกันต่อเลยครับ ถืกแล้ว ถืกแล้วครับ เอ้า ลอกหมุนมาอีก ถืกแล้ว ถืกแล้วครับ แหกะหลาย แหกะหลาย นี่ครับผม ถืกแล้ว ถืกแล้ว นี่ครับ ใส่ปลา ใส่ฝ่ามือครับ ไปตามกันต่อเลยครับ ถืกครับ ถืกแล้วครับ หลังจากที่เรานั่งถ่ามาตั้งนานครับ ถืกแล้วครับ ถืกแล้ว คล้องแล้ว หลุดแล้วครับ โอ้ น้ำแห้งๆ แล้วครับ มื้อนี้ก็คงสิมีเพียงส่ำนี้ครับ เพราะว่าปลามันบ่ค่อยขึ้นแล้ว น้ำมันแห้งๆ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งปลารวมเลยเนาะครับ ว่าเฮาสิได้จักโต แล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของปลาอีกเซียนของสองคนของเฮา ว่าเพิ่นได้หลายส่ำใด นี่เลยครับ ของเฮาก็สิได้ทั้งเบิดเจ็ดโตเนาะครับ ทั้งเข้าคลิปแน่ เก็บภาพได้แน่ เก็บภาพบ่ได้แน่ครับ เปิดกล้องทันแน่ เปิดกล้องบ่ทันแน่ครับ มีไซส์ใหญ่อยู่ตัวเดียวครับ มื้อนี้กับไซส์งามๆ อยู่สามตัวเนาะครับ กะจั่งใดเดี๋ยวเฮาออกไปเบิ่งของสองเซียนนั่นเบิ่งครับ ว่าของเพิ่นกับของเฮาไผสิหลายกว่ากันครับ ไปเลยครับ เพิ่นก็ถ่าอยู่รถเนาะครับ ตอนนี้ โทรหากันละ ไกลครับ เพื่อสิออกมาถึงรถ นี่ครับ เหล่าเซียนเพิ่นถ่าอยู่รถแล้วครับผม เดี๋ยวไปถามกันเบิ่งครับว่าเพิ่นสิได้หลายกันส่ำใด ได้บ่ ได้บ่ บ่ได้แกงเพิ่นวะ เซียนศาสตร์เป็นจังได เปิดเบิ่งแหน่ นี่ครับ ปลารวม นี่ของเซียนย่าครับ
ว้าว
โอ้ ของเซียนย่าได้ปลาค่อ ได้ปลานิล ใส่งามๆครับ หลายตัวอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งของเซียนศาสตร์กันครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ เกือบเหี่ยครับ
ได้แตงโม
โอ้ ได้หัวแตงโมนะ ว้าว นี่ครับ เพิ่นก็ได้ปลาใหญ่คือกัน ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งครับ เอ้ย มันหมานครับมื้อนี้
โอ้ บ่ธรรมดาครับ โอ้
ครับ ก็คงสิมีเพียงส่ำนี้เนาะครับ มื้อนี้ช่องอีสานพาเลาะก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ